เช็ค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 
อ๋อ
โอ้
ผมผมซีดีน้องพี่ไงเออ
อ๋อจริงๆนะพี่อ่ะ
I miss you I miss you
ไอ้พี่ดูสักรอบหนึ่ง
ขอแล้วนะ
อ่ะ one two three five
I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา I miss you I miss you I miss you ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา I miss you I miss you
ตั้ม ร้องดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ฉันจะคิดถึง
พี่สอนกี่ทีแล้วไม่จำอ่ะลายเต้นอ่ะลายเต้นอ่ะ
ยังไงนะพี่
พี่สอนลายเต้นอ่ะดูดูเลยดู
ดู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 เขาดูเขาช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ลายเต้นเนี่ยดูดิดูพี่
อ่า ดูได้ได้ได้ผมจะจำเลยรอบนี้จะจำขอดู One two three
ดูไอ้วิจูเนี่ยมันต้องกระแทกเข้าไปที่คนดู
ครับ Miss you คิดถึงเธอทุกเวลา
หน้าเนี่ย inner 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 มองคนเนี่ย inner
ท่าท่าที่มันคุ้นๆเนาะนิดหน่อย เหมือนเหมือนเหมือนพี่โดนรถชนมาแล้วพี่ขาเป๋
เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม
บอกเลยว่าถ้าเราเต้นกันขนาดนี้เนี่ย
พี่
ใครให้มากกว่าหกพันไหมครับ
นะฮะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หกพันสองร้อยไม่ใช่หรอ
ผมใครให้มากกว่าหก
หกพันสอง
หกพันห้าหกพันห้าแล้วเห็นไหมล่ะ
หกพันห้าหกพันห้าแล้วนะ
ใครให้อ่ะ
มูลค่าเพิ่ม เออ
อีต้นให้หกพัน ห้า
You I miss you หกพันห้าแล้วนะครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันแล้วดีใจครับดีใจอะไรดีใจไงพี่บอมพี่บอมจำนะเมื่อคืนนอนมาสองชั่วโมงตอนเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่ง่วง
แปดพัน
แปดพันบาทแปดพันบาทแล้วแปดพันบาทแปดพันบาทโอ้ยใครให้มากกว่าแปดพันแปดพันเจ็ดแปดพันเจ็ดแล้วตอนนี้แปดพันเจ็ดแล้ว
แปดพันเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับ
แหม อีกสามร้อย
เท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันแล้วเลขเก้าถึงเลขเก้า
แล้วเก้าพันเก้าพันแล้ว
เลขเก้าแล้วกันเลขเก้าแล้วกันเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ไปไปออกไปเลยบาทครับ
ใครให้อ่ะ
หมวกใบนี้อยู่ดีๆเราก็มองเป็นแต่ว่ามีเพชรวิบวับวิบวับขึ้นมาทันที
น้องมีพี่บอลพี่บอลเลยนะเออ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เฮ้ย
ฟังไข่วะ
โอเค ผมว่ามันเป็นเลขที่สวยงามมากๆเลยตอนนี้ ผมว่าเป็นเลขที่สวยงามแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ เรื่องนี้เลยครับเป็นเรื่องที่สวยมาก
เบอร์สอง ยังไม่จบนะครับไม่จบสองนะ
อ่ะเอาอย่างนี้เพื่อความรวดเร็วเรามานับกันดีกว่า
อ่าโอเค
หนึ่งหมื่นสองพันครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ใครให้เยอะกว่านี้